Player Banker Player Banker Third card มาค่ะ ต่อตานี้อะไรดี แดงน้ำเงินเสมอหรือว่าคู่เลือกวางเดิมพันได้เลยค่ะ หมดเวลาวางเดิมพันแล้วนะคะ Player สี่แต้มค่ะ Banker ศูนย์แต้มนะคะ ไพ่ใบที่สาม Player ค่ะ ไพ่ใบที่สาม Banker เป็นไหลเงินค่ะ ตานี้ Player ชนะสองแต้มนะคะ ยินดีกับผู้ชนะด้วยค่ะ เก็บไพ่ค่ะ Player Banker Player Banker Third card มาค่ะ มาลุ้นกันต่อเลยนะคะ กับเกมที่ ยี่สิบเจ็ด ค่ะ ตานี้อะไรดี เลือกวางเดิมพันได้เลยค่ะ หมดเวลาวางเดิมพันแล้วนะคะ รักเดมี่มาก พี่เอกชัยได้อะไรอะน้ำเงินเหรอ Player สองแต้มค่ะ Banker ป๊อกแปดนะคะ ตัดแดงค่ะ ตอนนี้ Banker ชนะป๊อกแปดค่ะ เพิ่งมาหืมพี่เอกชัยน่าจะมาก่อนสักประมาณเออสิบนาที เห็นไหลแดงยาวไหมเก้าตาติดจ้ะ มาค่ะ ต่อตานี้อะไรดี ไหลแดงต่อเลยไหม พี่ไม่รอดแน่ ทำไมอ่ะ พี่ชอบตัดเหรอ หมดเวลาวางเดิมพันแล้วค่ะ เปิดไพ่ค่ะ Player ศูนย์แต้มค่ะ พี่สายสลับ <laughs> Banker ป๊อกแปดตอนนี้เป็นแดงค่ะ ไหลแดงนะคะ ยินดีกับผู้ชนะด้วยค่ะ ไปลุ้นกันต่อเลยกับเกมที่ ยี่สิบเก้า พี่เอกชัยน้ำเงินไหมหรือแดงดีต่อไป แสดงว่าพี่เอกชัยชอบสับไปเดชอบสับรางปะเนี่ยฮะ ตัดเงิน แต่หนูก็คิดไม่เอาไม่เอาไม่เอาแดงดีกว่าหนูเลือกแดงหนูเลือกแดง หมดเวลาวางเดิมพันค่ะ เปิดไพ่ค่ะ Player ศูนย์แต้มค่ะ โอ้โห แดงมาจริงค่ะ ตานี้ Banker ป๊อกเก้าค่ะ ขอบคุณครับ ยินดีด้วยค่ะ บวกบวกบวกค่ะ ป๊อกป๊อกป๊อกนะคะ Player Banker Player Banker Third card อ้าว พี่เอกชัยทำไมส่งสติ๊กเกอร์อย่างนี้ไม่ได้แดงหรอ น้องบอกว่าแดงไง ตานี้ขอไหลแดงต่อเลยแล้วกันค่ะ ขอไหลแดงอีกหนึ่งตาแล้วกัน เงินไง เปิดไพ่ค่ะ Player สี่แต้ม Banker หนึ่งแต้มนะคะ ไพ่ใบที่สาม Player หนึ่งแต้มค่ะฝั่งน้ำเงิน โอ้โห สวยงามค่ะ ตอนนี้เป็นแดงค่ะไหล Banker ชนะสี่แต้มนะคะพี่เอกชัยตานี้ได้ตามน้องไหม น้องบอกว่า Banker ถ้าเกิดตามคือได้นะ เก็บไพ่ค่ะ Player Banker Player Banker First card อ้าวเงียบแสดงว่าไม่ได้ลงเหรอ อ่ะ ต่อตานี้น้องว่าน้ำเงินละกัน ตอนนี้น้องว่าน้ำเงินค่ะ หมดเวลาวางเดิมพันแล้วนะคะ Player ห้าแต้มค่ะ วิไหลพี่ ไหลแดงดีแดงค่ะ ยินดีด้วยยินดีด้วย แดงไหลห้าตาติดแล้ว โอ้โห แดงไหลเก้าตาติด แล้วก็ออกน้ำเงินสองตาตามด้วยแดงอีกห้าตา เวอร์มาก พี่ปอเช่เรนชู เวอร์มากจ้า ตานี้เอาอะไรดีพี่ไหลไหมคะ ตัดเงิน โอเค มาดูกันว่าตานี้จะออกอะไรนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ Player เจ็ดแต้มค่ะ แต้มสูงนะคะ Banker ศูนย์แต้ม ไพ่ใบที่สาม Banker ค่ะ โอ้โห ตัดเงินจริงอ่ะ ตานี้ตัดเงินตัดเงิน ตัดเงินไง ทำไมส่งสติกเกอร์อย่างนั้น Player ชนะเจ็ดแต้มนะคะ ยินดีด้วยค่ะ ใจเสียละซีนึกก็สู้ได้ใช่ไหม แดงอ่ะ Player Banker Player Banker First card กดผิดอ๋อ อ่ะ มาต่อค่ะ ตานี้เอาอะไรดีแดงหรือน้ำเงินดีคะ แดงหรือเงิน แดงละกันตานี้หนูเลือกแดง หมดเวลาวางเดิมพันค่ะแดง เปิดไพ่ค่ะ Player ห้าแต้มค่ะ Banker สองแต้มนะคะ ไพ่ใบที่สาม Player ค่ะ ห้าแปดสาม ไพ่ใบที่สาม Banker โอ้โห เป็นแดงจริงค่ะตานี้ Banker ชนะสี่แต้มนะคะ ยินดีด้วยค่ะ บวก กดผิดอีกแล้วเหรอ <laughs> บวกนะ บวก เอาอะไรต่อดี เอาอะไรต่อดี น้ำเงินละกัน ตอนนี้หนูเลือกน้ำเงินเลยค่ะ Player ค่ะ พี่เอกชัยว่าไงคะ แดง โอเค หมดเวลาแล้วนะคะ เปิดไพ่ค่ะ Player หนึ่งแต้มค่ะ อุ๊ย เป็นแดงจริงอะตานี้ Banker ป๊อกเก้าค่ะ ยินดีด้วยค่ะ ไหลนะคะ ไหลแดงค่ะตานี้ ไปลุ้นกันต่อเลยกับเกมที่ สามสิบห้า นะคะ ไปต่อกันเลยค่ะ Player Banker Player Banker Third card เงิน โอเค เงินต่อ ขอให้มาค่ะ ขอให้ได้ ขอให้โดน ขอให้ได้ ขอให้ได้ ไม่ได้ขอให้โดน หมดเวลานะคะ เปิดไพ่ค่ะ Player หกแต้มค่ะ Banker หนึ่งแต้มนะคะ ไพ่ใบที่สาม Banker โอ้โห สุดปัง สุดปังพลังใบ ตานี้เป็นน้ำเงินค่ะ Player ชนะหกแต้มนะคะ ยินดีนะคะ บวกไปเลยยาวๆ ตาต่อไปเอาอะไรดีนะ เงินหรือแดง แต่หนูคิดว่าน้ำเงินนะ Player Banker Player Banker Third card ค่ะ ต่อค่ะ ตานี้พี่เอกชัยเงินหรือแดงดี นำหน่อย นำหน่อย น้ำแน่ Banker win ซูเปอร์ซิกบีจินนาสวัสดีค่ะ แดง โอเค แดงเหรอ หนูว่าเงิน เปิดไพ่ค่ะ Player ศูนย์แต้ม Banker หนึ่งแต้มค่ะ หกนะคะ ฝั่งน้ำเงินมาดูฝั่งแดง อุ๊ย เป็นเงิน เป็นเงินค่ะ ขอโทษด้วย ตานี้ Player ชนะหกแต้มค่ะ จบละ เก็บไพ่ค่ะ Player Banker Player Banker Third card อ่ะ ต่อค่ะ ตานี้อะไรดี เงินหรือแดง เงินหรือแดง แดงละกัน ตานี้เลือกแดงค่ะ <laughs> เปิดไพ่ค่ะ Player สี่แต้มค่ะ โอ้ แดงมาจริงค่ะ ตานี้ Banker ป๊อกแปดค่ะ ยินดีกับคนที่ได้ Banker ด้วยนะคะ บวก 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 อ้าว อ้าว คือมัวแต่พิมพ์ไม่ได้ลงใช่ไหม น้องรู้นะ Player Banker Player Banker Third card ต่อค่ะ ตานี้อะไรดี แดงละกัน ตานี้ไม่เลือกแดงค่ะ คุยกับบักติ๊กอ๋อ หมดเวลานะคะ เปิดไพ่ค่ะ ติ๊ก อ๋อ เขาชื่อติ๊กเหรอ Player ป๊อกเก้า อุ๊ย เก้ามา เก้ามา แต่แดงไพ่คู่มานะคะ Player ชนะป๊อกเก้าค่ะ ไปลุ้นกันต่อเลยนะคะกับเกมที่สามสิบเก้าค่ะ เก็บไพ่ค่ะ Player Banker Player Banker First card ติ๊กครับไม่ใช่ติ๊ก <laughs> ย่อไว้ อ๋อ ก็น่าน่ะสิ คิดอยู่ว่าติ๊กหรอ โอเค พี่ติ๊กจำไว้พี่บีจินนาชื่อ ติ๊ก หมดเวลาค่ะ เปิดไพ่ค่ะ Player เจ็ดแต้มค่ะ Banker ศูนย์แต้มนะคะ ไพ่ใบที่สาม Banker ค่ะ ตอนนี้เป็นแดงชนะไปค่ะ Banker ชนะแปดแต้มนะคะ ยินดีกับคนที่ได้ Banker ด้วยค่ะ โอเค ไปกันต่อเลยนะคะ เก็บไพ่ค่ะ Player Banker Player Banker เปิดการ์ด